ไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับการที่บอกว่าจะไปจับมือกับคุณทักษิณหรือกับพรรคเพื่อไทย
บอกว่าไม่ร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยเราขอบคุณเลยนะคะเพราะเราก็ไม่อยากร่วมกับคุณนะคะ
คือผมไม่ไปตอบโต้ใครทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็ได้แถลงข่าวไปครบถ้วนเมื่อวานแล้ว แล้วก็ยืนยันว่าการตัดสินใจประกาศจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็เพื่อที่จะนำประเทศออกจากวังวนของความขัดแย้ง เพราะว่าเงื่อนไขความขัดแย้งในอนาคตเนี่ยก็จะเหลือเรื่องการสืบทอดอำนาจกับการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับประชาธิปัตย์เราชูเรื่องของประชาธิปไตยสุจริตนะครับเราก็พูดจุดยืนของเราชัดเจนฉะนั้นการที่บอกว่าเราไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับการที่บอกว่าจะไปจับมือกับคุณทักษิณหรือกับพรรคเพื่อไทยซึ่งเราก็ขึ้น เวทีกับพรรคเพื่อไทยมาหลายเวทีและทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันตรงกันว่าไม่ได้มีการจับมือไม่ได้มีการร่วมกันอยู่แล้วนะครับก็ตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว
แต่ตรงนี้จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่าคะเพราะว่าการไปปราศัยแบบนี้
ก็มัน ไม่ควรจะมีอะไรเข้าใจผิดแหละครับแต่ว่าถ้าใครที่ทราบข้อเท็จจริงแล้วยังไป พูดเป็นอื่นก็ถือว่าเป็นการบิดเบือนนะครับ
อย่างนี้บิดเบือนแล้วมันมีผลกับพรรคเนี่ยพรรคจะมีการฟ้องร้องหรือว่าทำอะไรไหมคะ
เราเดินหน้าในการที่จะแสดงความชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมก็จะยืนยันอีกครั้งวันนี้แล้วก็เข้าใจว่าวันนี้ ทางท่านเลขาธิการพรรคก็คงจะได้มีการแถลงข่าวเหมือนกันนะครับ
ขณะเดียวกันทางพรรคพลังประชารัฐเองก็บางส่วนออกมาพูดว่าการที่ประกาศแบบนี้เป็นแค่ วาทกรรมแค่นั้นเนี่ยค่ะข้อเท็จจริง
ไม่ละครับ ประชาธิปัตย์เรา คำขวัญก็ชัดอยู่แล้วนะครับสัจจังเวอมตะวาจานะครับเรารักษาคำพูดนะครับ สิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอเนี่ยก็คือว่า หนทางนโยบายจุดยืนของเราเนี่ยเราคิดว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของประเทศ เราจะต้องเป็นแกนหลักในการนำพารัฐบาลเพื่อที่นำพาประเทศนะครับเราไม่ได้ปิดกั้นพรรคการเมืองอื่นๆนอกเหนือจากเครือข่ายของทางคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ย ใครที่อยากจะมาทำงานสนับสนุนเราเนี่ยเราทำงานได้ด้วยแต่เงื่อนไขก็คือว่าเดินหน้าตามอุดมการณ์นโยบายและทิศทางของเรา
ถ้าใครเอาเรื่องไม่จริงไปขยายผลเนี่ยพรรคจะมีการดำเนินการไหมคะเพราะว่ามันตอนนี้มีการพยายามเอาไป
ก็อย่าไปทำเลยครับมันหนึ่งมันผิดกฎหมายนะครับแล้วก็สองเนี่ย มันทำให้การเมืองเนี่ยไม่ก้าวหน้านะครับเราเห็นต่างกันเราก็เอาเหตุและผลมาหักล้างกันเราอย่าไปใส่ร้ายเราอย่าไปบิดเบือนกัน
หลังจากประกาศไปพรรคได้มีการประเมินไหมคะว่าเสียมวลชนกองเชียร์ของพรรคไปบ้างหรือเปล่า
จริงๆเมื่อวานนี้ผมพูดไปแล้วนะครับผมทราบดีว่าการประกาศความชัดเจนจุดยืนจะเรื่องใดก็ตามเนี่ยย่อมมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ แต่ผมถือว่าหนึ่งเนี่ย เมื่อมันสิ่งที่เป็นอุดมการณ์ของเรา เราก็ควรจะให้ความเป็นธรรมกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเขาควรจะมีสิทธิ์จะรู้ ถึงแม้ว่าแถลงไปแล้วจะเสียคะแนน ผมก็ยังยอมเพราะว่าผมคิดว่าถึงยุคที่นักการเมืองจะต้องตรงไปตรงมานะครับแล้วก็กล้าที่จะพูดอะไรที่มันเป็นความเชื่อนะครับในการตัดสินใจทางการเมือง
แต่ว่าในส่วนของพรรคเองเนี่ยค่ะ การทำงานเนี่ยค่ะจะมีผลอะไรไหมคะถ้าเกิดเป็นแบบนี้
ตอนนี้ทุกคนก็เดินหน้าในการบอกนะครับว่าเรากำลังพูดให้ชัดว่าเป้าหมายของเราก็คือการเป็นแกนนำรัฐบาลเพื่อเอานโยบายต่างๆซึ่งขณะนี้ประชาชนก็ให้ความสนใจและก็ขานรับนะครับทั้งในเรื่อง นโยบายแก้จนนโยบายสร้างชาติ10จุดเปลี่ยนเศรษฐกิจที่เพิ่งแถลงไปนะครับเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมก็กล้ายืนยันได้ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยได้แถลงนโยบายเนี่ยครบถ้วนครบชุดเป็นระบบมากที่สุด
ก็จะบอกว่า ไม่เอาเพื่อไทยอย่างเด็ดขาด ไม่เอาเพื่อไทยอย่างเด็ดขาดก็แปลว่าจะต้องเอาพลังประชารัฐใช่ไหม จึงจะสามารถที่จะในสภามีสองฝ่ายเท่านั้น ในเมื่อคุณต้องเลือกอ่ะ คุณต้องเลือกแน่นอนมันไม่มีฝ่ายเป็นกลางในสภา ดังนั้นก็คุณอภิสิทธิ์ก็ต้องตอบให้ชัด ว่า ถ้าพรรคพลังประชารัฐเขาจัดชนะจัดตั้งรัฐบาลได้คุณอภิสิทธิ์จะร่วมกับเขาใช่ไหมเพราะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าไม่ร่วมกับเพื่อไทย นะคะก็ประชาธิปัตย์ต้องตอบให้ชัดอย่ากัก นะคะอย่ากักเพราะมันเสียโอกาสประชาชนเท่ากับพอไม่ชัดเจนประชาชนไม่เข้าใจ คิดว่าอ้าวคุณบอกว่าคุณไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์แต่ว่าเอาพลังประชารัฐร่วมกับพลังประชารัฐได้ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยขอให้ประชาธิปัตย์ตอบให้ชัดค่ะ นะคะอย่ากักเพื่อที่จะเอาแค่คะแนน ก่อนเลือกตั้งแต่หลังเลือกตั้งจะไปสร้างความผิดหวังให้กับประชาชนและประชาชนเถียงไม่ได้แล้วตอนนั้นนะคะเอาให้ชัดว่าบอกว่าไม่ร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยเราขอบคุณเลยนะคะเพราะเราก็ไม่อยากร่วมกับคุณนะคะ แล้วถ้าไม่ร่วมกับเพื่อไทยมันมีแค่สองฝ่ายในสภาแปลว่าคุณจะร่วมกับพลังประชารัฐได้ใช่ไหมนะคะ ขอให้ตอบให้ชัดนะคะ ได้พยายามนะคะในการที่จะ ต้องเรียกว่า ในการที่จะ โค้งสุดท้ายเนี่ย อาจจะได้รู้สึกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่อยากให้มีการต่อท่ออำนาจต่อสืบอำนาจต่อ ก็พยายาม ที่จะ มาบอกว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์ แต่ไม่ได้เคยบอกว่า จะไม่เอาพรรคพลังประชารัฐไม่เคยพูดอย่างพรรคเพื่อไทยพูด นะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ย เขาอาจจะหวัง เพื่อคะแนนก่อนการเลือกตั้งเพราะรู้ว่าคนที่ ไม่เอาการสืบทอดอำนาจมีเยอะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเลือกไปแล้วก็หาเหตุผลใหม่ วันนี้แน่ๆออกสมการง่ายๆเพื่อไทยไม่ร่วมกับพลังประชารัฐประชาธิปัตย์เองประกาศว่าไม่ร่วมกับเพื่อไทยซึ่งเพื่อไทยก็ไม่ร่วม ตามเหตุผลที่ได้บรรยายทั้งหมดนี้ทั้งขัดขวางการเลือกตั้งทั้งไม่ลงเลือกตั้งนะคะ แล้วประชาธิปัตย์ จะร่วมกับใคร เอาสมการง่ายๆเพื่อไทยไม่ร่วมพลังประชารัฐประชาธิปัตย์บอกไม่ร่วมกับเพื่อไทยและเพื่อไทยก็บอกไม่ร่วมกับ
อืม
ประชาธิปัตย์มันจะเหลือประชาธิปัตย์ร่วมกับใคร
อืม
คุณเอาตรงๆดีกว่าวันนี้คุณเอาซะจนหลุมที่ตัวเองขุดไว้เผื่อเนี่ย มันพันตัวเอง สิ่งที่พูดมันพันคอตัวเองจนเดินตกหลุมตัวเองอีกครั้งหนึ่ง อย่าให้ประชาชน ต้อง เข้าใจหลงผิด เอาตรงๆเอาซื่อๆกับประชาชนเอาความจริงกับประชาชน ถ้าคุณจะร่วมกับพลังประชารัฐก็ไม่ผิด เป็นสิทธิ บอกเข้าไปตรงๆอย่าบอกไม่เอาพลเอกประยุทธ์ แต่ยังร่วมกับพลังประชารัฐได้ก็บอกสิคะว่า ร่วมกับพลังประชารัฐได้ เอาหรือไม่เอา เพราะในสภามีสองขั้วเท่านั้นไม่ใช่การแบ่งขั้วตีกันแต่มันคือระบบฝ่ายค้านที่ตรวจสอบรัฐบาลกับฝ่ายรัฐบาลที่ต้องทำงานและถูกตรวจสอบ ก็มีแค่นี้สมการง่ายๆไม่เข้าใจว่าจะไปพูดอะไรเยอะแยะถ้าไม่แค่ว่าหวังอยากที่จะเอาคะแนนในส่วนที่คนไม่ต้องการให้มีการสืบทอดอำนาจซึ่งมีจำนวนเยอะ เขาเองเขาลงพื้นที่เขาก็คงรู้สึก เมื่อรู้สึกแบบนี้ก็พยายามที่จะ พูดให้ดูเท่ดูหล่อว่า ไม่เอา พลเอกประยุทธ์ แต่สำหรับพลังประชารัฐไม่เคยตอบปฏิเสธว่าไม่เอานะคะ
ถ้าไม่เอาพลเอกประยุทธ์แต่เอาพลังประชารัฐจะมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจให้กับทางคสช.ไหมถ้าประชาธิปัตย์พูดในลักษณะนี้
หลังเลือกตั้งก็จะมีอีกเหตุผล มีเหตุผลหล่อๆออกมาใหม่ ว่าท้ายที่สุดต้องร่วมกันนะคะทำได้ทั้งนั้น
ทีนี้มีประเด็นเขาบอกว่าตัวเองเป็นฝั่งประชาธิปไตยสุจริต คือไม่ได้อยู่ขั้วไหนตรงนี้คือ มองการตีความของคุณอภิสิทธิ์
คือวันนี้ทุกคนก็ต่างคนต่างหาเสียงนะคะไม่ได้บอกว่าเราจะ ถึงแม้ว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตยก็ไม่เคยบอกว่าใครจะไปยังไงต่างคนต่างแข่งกันในสนามอย่างเป็นธรรมอย่างรับผิดชอบก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ประชาชนครั้งนี้เนี่ย คือทางเลือกเนี่ยมีอยู่แค่ว่าจะสืบทอดอำนาจให้คสช.หรือไม่สืบทอดอำนาจเท่านั้นเองประชาชนรู้หมดทั้งประเทศ แต่ว่าความชัดเจนของพรรคการเมืองอย่าเอาเปรียบประชาชนอย่าหลอกประชาชน ต้องแสดงจุดยืนชัดเจน ว่าเอา สืบทอดอำนาจไหมเอาพลังประชารัฐไหมหรือไม่เอา มีแค่นี้เท่านั้นเองแต่วันนี้เนี่ยมีบางพรรคการเมืองอาจจะหวัง นะคะ ว่าเอาอะไรก็ได้ให้ได้คะแนนเสียงก่อนการเลือกตั้งหลังเลือกตั้งเดี๋ยวค่อยไปหาเหตุผลใหม่ และการ พยายามสร้างวาทกรรมเรื่องของ ประชาธิปไตยสุจริตเนี่ยนะคะ มันก็ต้องบอกว่าประชาธิปไตยคือประชาธิปไตย ทุจริตเป็นสิ่งที่ผิด แล้ว นักการเมือง ทุกพรรค แม้แต่พรรคประชาธิปัตย์เอง ก็มีเรื่องทุจริตเยอะแยะไปหมด แม้แต่ฝ่ายทหารที่มาปกครองบ้านเมือง ก็มีเรื่องกล่าวหาทุจริตเยอะแยะไปหมดเช่นเดียวกัน การทุจริตเป็นสิ่งที่เราต้องปราบให้หมด แต่การทุจริตไม่ได้เกี่ยวว่ามีประชาธิปไตยสุจริตหรือทุจริต เป็นการ create วาทกรรมขึ้นมาเท่านั้นเอง